ช่วงที่สองของสนทนาเข้มข้นคนรู้จริงนะครับเรากำลังสนทนาอยู่กับคนรู้จริงที่มีประสบการณ์ทางการเมืองยาวนานผ่านมาหลายตำแหน่งนะครับทางรัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลเลือกตั้ง แล้วก็มีโอกาสทำงานการเมืองภาคประชาชนใกล้ชิดติดเหตุการณ์แล้วก็ได้รับฟังเสียงของประชาชนเพื่อสะท้อนด้วยความปรารถนาดีนะครับไปยังรัฐบาล กลับมาในช่วงนี้ผมจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีลัดดาวัลย์ครับว่า ภารกิจของรัฐบาลในขณะนี้ ระหว่างการเดินหน้าในการปฏิรูปประเทศแน่นอนครับท่านบ่นตลอดเวลาว่าวันที่ทำรัฐประหารเนี่ยภรรยาและลูกนี่กอดคอกันร้องไห้ ท่านไม่อยากอยู่ในตำแหน่งแล้ว ในขณะที่ต้องเข้ามาด้วยภาวะจำยอมแล้วก็จะปฏิรูปประเทศแต่แน่นอนงานเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องก็ควบคู่กันไปด้วยมีคนตั้งข้อคำถามว่าเอ๊ะเอาละท่านมีเจตนาดี ปรารถนาดีต่อประเทศชาติเข้ามายุติความขัดแย้งไม่งั้นจะฆ่ากันกลางเมืองอย่างที่หลายคนเป็นห่วง แต่ว่างานด้านเศรษฐกิจปากท้องมันก็ต้องควบคู่ไปด้วย ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีประชาชนทุกข์ยากลำบากข้าวยากหมากแพง มันก็อาจจะไปกระทบกับแผนที่ท่านจะเดินหน้าโรดแมปประเทศ แน่นอนท่านก็บอกว่าให้ความสำคัญกับสองส่วนเท่าๆกันแต่วันนี้ผมจะกราบเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าระหว่างการปฏิรูปประเทศเดินหน้าอย่างที่ท่านต้องการ กับเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องถ้าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งมากกว่ากันสักนิดหนึ่งเนี่ยรัฐบาลควรจะใส่ใจด้านไหนก่อนครับ
ค่ะก็เอาคนจนก่อน
อืม
แก้ปัญหาคนยากคนจนก่อนเลยนะคะเพราะว่า ข้าราชการก็ไม่ต้องไปดูแลเขาหรอกเพราะมีเงินเดือน
ครับ
สวัสดิการเพียบอยู่แล้ว
แล้วขึ้นเงินเดือนสามครั้งแล้ว
ไม่ต้องห่วงอ่าใช่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
รัฐวิสาหกิจไม่ต้องห่วงเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ควรจะห่วงมากอันดับหนึ่งก็คือ รากหญ้ากลุ่มรากหญ้า
อืม
ที่ไม่มีอาชีพอะไรเลยรอลูกทำงานในโรงงานส่งเงินไปให้แล้วโรงงานเขาเจ๊ง
ครับ
เห็นไหมคะ ถัดมาก็เกษตรกรที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วพวกที่รับจ้างไม่มีที่นาที่ดินที่สวนของตัวเองอันนี้พอรายได้ของเขาลดอย่างเช่นกลุ่มที่รับจ้างกรีดยางพาราพอราคายางตกปุ๊บเนี่ยมันไม่คุ้มแล้วอะ
ครับ
เจ้าของสวนก็บอกว่าคุณไม่ต้องมากรีดฉันจะกรีดเองละ <laughs> แต่อันนี้เขาอะไรก็เขาหายไปเลยเห็นนะคะแล้วจากนั้นก็มาเจ้าของสวนยาง
ครับ อืม
เจ้าของนาข้าวอะไรพวกนี้ที่เขาเป็นเกษตรกรตัวจริงที่รายได้เขาหายไปเป็นครึ่งหรือกว่าครึ่ง
ครับ
ตรงนี้กระทบต่อชีวิตของเขาแน่นอน
อืม
หันไปหาหนี้นอกระบบไงมันกลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเจรจารัฐบาลต้องตั้ง กรรมการเจรจาเพื่อรอมชอมหนี้
ครับ
นะลดค่าใช้จ่ายให้เขายืดเวลาผ่อนน้อยผ่อนนานขึ้นนะคะแล้วก็เป็นตามความเป็นจริงช่วยเขาหน่อยนะคะ
อืม ครับ
และสองก็คือต้องมีเม็ดเงินลงไปถึงรากหญ้า เร็วที่สุดและสม่ำเสมอด้วย ดังนั้นก็อยากที่จะให้เขย่ากระปุกทุกกระทรวงเลยตอนนี้
ครับ
ว่ามีเงินอยู่ตรงกรมกองใดบ้าง แล้วกรมกองเหล่านี้ที่มีหน้าที่จะโยงไปหาการสร้างงานให้กับประชาชนแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มที่คุณรับผิดชอบนั้นน่ะรีบเทกระปุกออกมาช่วยเร็วที่สุดเลยนะคะแล้วนอกจากนี้แล้ว อยากที่จะให้รัฐบาลเนี่ย ซึ่งก็เห็นข่าวแวบๆเหมือนกันเพิ่มเงินกองทุนหมู่บ้านกองทุนชุมชน
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าบอกว่าจะเพิ่มอีก เจ็ดหมื่น ก็คือ เจ็ดหมื่น ล้าน หมู่บ้านละหนึ่งล้านก็จะเป็นสามล้านใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จริงเนี่ยตรงนี้เนี่ยสิบล้านต่อหมู่บ้านมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะฮะมัน เรียกว่าเงินมันจะสะพัดหมุนขึ้นมาตั้งแต่รากหญ้าขึ้นไปตามที่ต้นคิดที่เขาคิดไว้
แม้แม้จะคิดช้าหน่อยแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่คิด
ฮะ ใช่ค่ะอันเนี้ยต้องต้องทำซึ่งอย่างที่ว่าหลายกระทรวงเนี่ยเขามีบทบาทหน้าที่ที่จะลงไปและสร้างงานมันอยู่ที่นโยบาย
อืม ครับ
ถ้านโยบายแบบเคาะเปี้ยงออกมานะบอกว่าเอาละทุกกระทรวงช่วยกันเทกระเป๋าออกมาช่วยแล้วรายงานผลออกมาทุกสัปดาห์เลยว่ากรมนี้ไปทำอะไรกรมนี้ไปทำอะไรแล้วเกิดสร้างงานกี่คนมีเม็ดเงินลงไปกี่ล้านบาทอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเห็นแล้วจะชื่นใจแล้วอ๋อเอาไปให้ประชาชนแล้วมันไม่สูญเปล่า
ครับ
นะคะแล้วนอกจากนี้ดิฉันก็แนะนำไว้นะเพราะว่าไม่อยากเห็นรัฐบาลล้มเหลว มันหมายถึงว่าญาติพี่น้องของเราต้องอดอยากปากแห้งกันนะคะ
ครับ
ก็คืออยากให้กำลังใจขอความร่วมมือมูลนิธิสมาคมไลออนโรตารี่ทั่วประเทศและทั่วโลก รีบมาช่วยเยียวยาคนไทยที่อดอยากปากแห้ง ที่หลายคนไม่มีรายได้เลย
ครับ
บางคนช็อกเลยนะแบบอยู่ๆโอ้โหมันหาเช้ากินค่ำแล้วมันไม่มีเลยอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นต้องต้องให้ทุกมูลนิธิองค์กรสมาคมไลออนโรตารี่เนี่ยเข้ามาช่วยเร็วที่สุดเลยแล้วท่านก็เตรียมโล่รางวัลไว้สิ
อืม
ใช่ไหมคะตามดูผลเขาไม่ใช่เขาทำก็ทำทำไป
ครับ
ท่านต้องพบบ้างสิพบประธานไลออนภาค พบโรตารี่ภาคใช่ไหมฮะพบกลุ่มจังหวัดแล้วก็ฟังเขาบ้างว่าธุรกิจของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็กิจการที่เขาทำเพื่อสังคมเป็นอย่างไร
ครับ
บางไลออนมีเงินเยอะมากบางโรตารี่เงินระดมทุนได้เยอะมากเลยเอาตรงนั้นน่ะท่านก็มาสิบอกว่าเอาละตรงนี้ทางจังหวัดมาจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ไม่มีสสแล้วนี่ใช่ป่ะ สจอบตส่งมาว่างบเขาไม่พอแต่เขาต้องการสร้าง สมมุตินะคะว่าโรงอาหารมันเก่าจะพังไม่พังแหล่แล้วมันไม่สร้างก็ไม่ได้อะนะคะ
ครับ
ก็ไลออนรับได้ไหม
อืม
ไลออนเดียวไม่ไหวสามไลออนลุมได้ไหมพอสร้างปุ๊บเอาแรงงานชาวบ้านเข้ามาด้วยนะเห็นไหมเงินมันไหลไปสู่ชาวบ้านไง
ครับ อืม
ทาสีเนี่ยชาวบ้านเขาก็ทาได้
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยขนทรายเขาก็ทำได้เพราะนั้นก็เอาแรงงานของชาวบ้านเข้ามาสู่งานตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเงินไหลเข้าไปสู่ชาวรากหญ้าได้ก็ถือว่ายังมีภาคเอกชนที่เขายังเข้มแข็งแต่รัฐบาลอาจจะนึกไม่ถึง
อืม อืม
นะเพราะนั้นเราก็เลยอยากจะเสนอให้รัฐบาลเนี่ยลองดูซิว่ามีองค์กรไหนบ้าง นะฮะไม่ใช่มองแต่หน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐอาจจะจำกัดงบประมาณเราก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจอย่างนี้จะเอารายได้จากไหนส่งส่งออกที่เป็นรายได้หลักมันก็ดิ่งท่องเที่ยวก็ดิ่งอยู่มันกระเป๋ามันแห้งอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องหาข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทั่วโลกนี่อาจจะยากหน่อยนะต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าเขาส่วนใหญ่นักประชาธิปไตยเขาจะไม่ค่อยคบค้ากับประเทศที่เป็นเผด็จการไงไอ้ตรงนี้ต้องเตรียมใจหน่อยนะ
เขาอาจจะอยากช่วยแต่บังเอิญว่าเงื่อนไขของเรามันพร้อมไม่พร้อม
ใช่แต่มันติดไง ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ นี่เห็นหรือยังว่าเสน่ห์ของรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันเหนือกว่ารัฐบาลที่มาจากเผด็จการนะ
มีการสำรวจเรตติ้งของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
มาตอนแรกเนี่ยเหมือนอัศวินขี่ม้าขาว
<laughs> เพราะคนกลัวไงเพราะคนกลัวไงว่าโอ้โหมันจะจะฆ่ากันแล้วอ่ะกลัวกลัวจะปะทะกันกลางเมืองแล้ว
พร่ำบอกทุกวัน ว่า จะเข้ามาพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง
ค่ะ
แต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปคะแนนก็ลดลงต่ำเรื่อย
อืม
มีการมองว่ารัฐบาลชุดนี้เรื่องที่ไม่ควรทำไปทำแต่เรื่องที่ควรจะทำกลับไม่ทำเช่น เรื่องของสัมปทานปิโตรเลียม
ค่ะ
ถ้าหากจะเดินหน้าไปโดยไม่ฟังเสียงของคนพวกเดียวกันแล้วก็หวังว่าคนที่อุดหนุนสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับการรัฐประหารอาจจะ เสียใจได้ก็เลยต้องมีพระเอกเกิดขึ้นคืออภิสิทธิ์แล้วก็สี่สิบสวเอาละ เรื่องของ พระของเจ้า
อืม
มหาเถรสมาคมท่านก็อยู่ท่านดีๆ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีพระนักเลง ผสานกับพระดังทางใต้ที่
ค่ะ
หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นพระสังฆราชองค์ต่อไป ในประเทศไทยพระสุเทพประภากโร
อ๋อ
กับข้อสังเกตนี้ท่านรัฐมนตรีคิดว่ามันเกินจริงไหมครับที่บอกว่ารัฐบาลนี้บางครั้งหลายๆเรื่อง ไม่ควรทำแต่ทำ
ค่ะ
แต่ไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำ
อาจจะไม่ใช่คนของรัฐบาลทำไง
อืม
ความโชคร้าย
ครับ
ความโชคไม่ดีของท่านนายกรัฐมนตรีเห็นไหมเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเกินควบคุม
อืม ครับ
เกินที่จะห้าม เพราะนั้นก็ต้องทำใจนะ ท่านต้องทำใจ เพราะตัวท่านมาแบบไม่ธรรมดา ท่านก็จะเจอแต่เรื่องไม่ธรรมดา
ครับ
นะคะ <laughs> มาอย่างด้วยวิธีรุนแรงท่านก็จะเจอเรื่องที่แรงๆย้อนกลับมาหาท่านอันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าได้อำนาจมาเนี่ยคนที่หนุนท่านให้ได้อำนาจเนี่ยเขาแรงหรือเขานิ่ม
อืม ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นสัจธรรมนะ
การขึ้นหลังเสือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยากแล้วแต่การลงเนี่ยอาจจะยากกว่า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย เป็นความโชคร้ายของประเทศไทยที่เกิดเหตุ ขึ้นมา
ครับ
ดิฉันเองก็พยายามที่จะมีส่วนสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาทุกลมหายใจที่เราทำได้ รณรงค์ให้คนนั่งสมาธิให้คนยึดในศีลห้า
ครับ
นะคิดทำในสิ่งที่ดีงามอยู่ตลอดเวลา มีความกตัญญูมีความนอบน้อมเป็นบุคลิกของชาวพุทธเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ก้าวร้าวจาบจ้วง ตรงนี้มันก็ทำให้คนที่เขากลางๆต่อพระสงฆ์องค์เจ้าเขาก็วูบลงไปเลย
อืม
แล้วเขาก็อาจจะเหมารวมว่าพระไทยเป็นอย่างนั้นหมด โดยเฉพาะเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เราไม่อยากจะให้เห็นภาพที่ไม่ดีของพระสงฆ์ที่แสดงต่อพระสงฆ์ด้วยกันเอง
ครับ อืม
ในทางลบแบบนี้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นบาดแผลที่ร้าวลึกมากของพระสงฆ์ไทยเรา ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดแบบนี้
ครับ
ถามลึกๆแล้วท่านก็คงไม่อยากจะให้เกิดแบบนี้
อืม
ที่จริงรัฐบาลโอ้โหฟังเพลงแล้วเพราะไม่อยากจะมีความสุขตามเพลงนั้นจังเลยคืนความสุขมาให้
ครับ
แต่พอเปรี้ยงลงมาในวันนั้นปุ๊บวินาทีเดียวเท่านั้นความสุขมันหายไปเลย
อืม
โดยเฉพาะสาธุชน ที่เขาเทิดทูนพระพุทธศาสนา
ครับ
ที่เขาเคารพพระสงฆ์ที่ดีๆ
อืม
ที่มีกิจกรรมสร้างสรรค์ สาธุชนมาตลอดเวลาตรงนี้มันก็เลยทำให้ ดิฉันคิดว่าความแตกแยกในหมู่สงฆ์เนี่ยมันย่อมมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเมื่อเร่นแรงกันถึงขนาดนี้เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีต้องรีบยุติปัญหานี้เร็วที่สุด
อืม
เพราะคณะสงฆ์ส่วนใหญ่ของประเทศ สามหมื่น กว่าวัดอยู่ข้างนายกรัฐมนตรีแน่นอนถ้าท่านจะเคลียร์เรื่องนี้
อืม
จัดการเรื่องนี้ว่าท่านจะต้องรักษาพระดี ท่านจะต้องส่งเสริมวัดดีพระดี เต็มที่เลยแล้วปกป้องพระดีเต็มที่เลยถ้าท่านทำได้อย่างนี้เอาไปเลยหัวใจเต็มร้อยให้ชาวพุทธให้ท่าน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ถ้าท่านบอกยังเฉยปล่อยทำหลับตาข้างนึงปิดหูข้างนึงแล้วเนี่ยปล่อยให้เข้ามาทุบพระดีๆวัดดีๆปุ๊บเนี่ยไม่มีใครที่จะรักรัฐบาลนี้หรอก
อืมท่าน
เพราะรัฐบาลคือเป็นผู้จัดการไงเป็นผู้จัดการทั้งประเทศไง
ครับ อืม
ใช่ไหมคะทุกกระทรวงทบวงกรมทุกทุกคนเนี่ยแม้แต่คนไทยหนึ่งคนรัฐบาลก็จัดการบริหารจัดการเขาให้อยู่ดีมีสุขได้จัดการเขาปรามเขาไม่ให้เขาไปทำเลวร้ายต่อคนอื่นได้นี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแม้ว่าจะมาจากการ ไม่เลือกตั้งก็ตามยึดอำนาจก็ตามเป็นหน้าที่ของท่าน
นี่นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา บอกว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยมีพระและวัดโดยเฉพาะจำนวนพระเนี่ยมากกว่า สามแสน รูป ที่ยืนอยู่ข้างมหาเถรสมาคม แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพระหนุ่มเป็นพระที่ศึกษาเล่าเรียนตามกำกับของมหาเถรสมาคม พระเหล่านี้เนี่ยเขาเคยเห็นปรากฏการณ์พลังสีเหลืองที่ลุกขึ้น แทบจะเป็นสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นที่เวียดนาม
ค่ะ
ก็เป็นพลังเปลี่ยนแปลงจากพระสงฆ์ พลังสงครามกลางเมืองที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เมียนมาก็เคยเกิดขึ้นแล้ว เที่ยวนี้ถ้าเราดูหนังสือพิมพ์สองสามวันนี้เราจะได้เห็นว่า มหาเถรสมาคมท่านก็นิ่งเฉยแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาอาวรณ์ใดๆต่อเรื่องนี้ แต่ก็มีนักวิชาการที่เห็นว่าไม่ควรจะไปรุกคืบหรือก้าวล่วงมหาเถรสมาคม กราบเรียนถามรัฐมนตรีครับว่าโอกาสที่พระสงฆ์จะลุกขึ้นมาแบบเวียดนามเพื่อนบ้านเราหรือแบบเมียนมา แล้วจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะนองเลือดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหม
มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำการตัดสินใจและการกระทำของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่าน รับฟังพระสงฆ์ส่วนใหญ่ รับฟังเสียงของ สถาบันที่ปกครองสงฆ์ก็คือมหาเถรสมาคมตรงนั้น จะทำให้ท่านนั้นชนะใจ สาธุชนและพระสงฆ์ทั่วประเทศ
อืม
แล้วก็การลุกฮือจะไม่มี
ครับ
แต่ถ้าท่านละเลย นะคะ จงใจหรือไม่จงใจหรือ ละเลยจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ความเสี่ยงจะเกิดมีสูงมาก
อืม
สูงมากๆเลยแล้วไม่ใช่แค่สงฆ์ลุกนะคะ นะสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์หนึ่งรูปท่านมีฆราวาสอยู่เท่าไหร่กี่ร้อย
มีศิษยานุศิษย์
ที่ศรัทธาท่าน ใช่
ขนาดไหน
ใช่ค่ะ
มีคนมองต่อเหมือนกันว่า
อันเนี้ย ค่ะ
ถ้าวิกฤตในวงการผ้าเหลืองไม่สามารถจบลงเนี่ยมันก็จะลุกลามบานปลายได้
แน่นอน
มีคนมองไปที่ระบบการศึกษาของเรา นิสิตนักศึกษาเขาก็ทำกิจกรรม โดยเฉพาะฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ก็ไปก้าวล่วง กดดันตรวจสอบทุกป้ายทุกหุ่นล้อการเมือง นักศึกษาที่ไปทำกิจกรรมเป็น activity เล็กๆหน้าหอศิลป์ก็ถูกจับ ไปขึ้นศาลทหาร อาจารย์สมศักดิ์เจียมซึ่งก็มีศิษยานุศิษย์แฟนอนุแฟนตามสมควรก็ถูกไล่ออกจากราชการของการเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ปรากฏการณ์จากวิกฤตสถานที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์ ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นกับวงการการศึกษา ท่านรัฐมนตรีคิดว่าการที่ไล่อาจารย์ที่อาจจะมีความเห็นไม่ได้สอดรับหรือโลกสวยร่วมกับรัฐบาล นักศึกษาที่มีพลังคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว ถูกกดขี่ถูกเหยียบย่ำ มันเป็นระเบิดเวลาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ
ก็เหมือนรัฐบาลกำลังค่อยๆสุมไฟ ที่จะเผาผลาญตัวเอง นะฮะถ้าหากว่ารัฐบาลรู้ว่าอะไรมันจะลุกฮือในวันหน้าเนี่ยรัฐบาลก็ต้องรีบดับไฟซะตั้งแต่ต้นลม ใช่ไหมฮะซึ่งเชื่อว่า ฝ่ายยุทธศาสตร์ของกองทัพของ นายกรัฐมนตรีที่มายึดอำนาจในขณะนี้นะเขาก็มองออกรู้อยู่แล้วแต่นับวัน ภาพจะฉายออกมาในความเป็นจริงว่ายึดอำนาจเพื่ออะไร นะคะ ภาพมันจะค่อยๆฉายออกมาฉายออกมา และเสร็จแล้วมันจะ ได้คำตอบของเพลงคืนความสุขหรือไม่นั้นมันจะเอามาเทียบได้เลยบวกลบคูณหารออกมาได้คำตอบแล้วนั่นนะคือตอบโจทย์ที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ระหว่างโฆษณากับทำจริงเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะนี่แหละอันนี้แหละอันนี้ก็มันมันก็เห็นหลายๆอย่างออกมาแล้วอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ
และยิ่ง คณะกรรมาธิการยกร่าง รัฐธรรมนูญ ที่ที่มาของสสสว โอ้โหเราดูแล้วมันก็ไม่จืดอ่ะ
ครับ
เห็นไหมคะแล้วความสุขของประชาชนจะได้นายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเหรอจะเอาคนนอกมาเหรอโอ้มันไม่ใช่ลูกหลานชาวบ้านที่มาจากการเลือกตั้งความสุขมีหรือเปล่า
อืม อืม
ไม่มี
ครับ
ใช่ไหมฮะ สสเขามีอยู่จำนวนนี้ห้าหกคนแปดคนทำไมลดลงอ่ะ ก็เขตละคนก็แทบไม่ทันอยู่แล้วจะดูแลประชาชนแทบไม่ทั่วอยู่แล้วอะ
ครับ
ทำไมลดลงความสุขมันหายไปแล้วเห็นไหมคะ แล้วรัฐบาลพอเป็นมาแล้วแบบยั่วเยอะไปหมดเลย พรรคนี้พรรคเล็กพรรคน้อยคุณไม่ได้สสเขตเลยใช่ไหมคะแนนคุณเอามารวมบวกลบคูณหารเอาไปเลยปาร์ตี้ลิสต์เอาไปเลยปาร์ตี้ลิสต์ แล้วทำให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องโอ้โหแบบจับปูใส่กระด้งอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วรัฐบาลไม่มีสมาธิในการบริหารมัวแต่บริหารการเมืองบริหารเศรษฐกิจสังคมมันไม่มีเวลาเลยมันวุ่นอยู่การเมืองก็รัฐบาลอ่อนแอไม่มีเสถียรภาพที่มั่นคงทำไมเอารัฐบาลอ่อนแอให้ฉันล่ะความสุขหายไปแล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลเนี่ย กำลังทำอะไรในขณะนี้ประชาชนเขารู้เขาตามอยู่ทุกย่างก้าวอยู่แล้วล่ะ นะคะการที่ออกข่าว บังคับให้ฟังข่าวอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้เข้าใจสักวันหนึ่งนั่นนะประชาชนเขาก็รู้รู้ตาม เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอคุณบอกให้ดูข่าวช่องนี้นะ ประชาชนก็ดูดูไปงั้นแหละดูว่าคุณมีอะไรแต่พิเศษอะไรออกมาในเชิงลบเชิงบวกอย่างไรไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าเขามีระบบดิจิตอลอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมฮะมีไลน์คุยกันมี
ครับ
Facebook มีอีเมลมีอะไรอย่างเงี้ยนั้นตรงนี้มันปกปิดกันไม่ได้ เขายังมีทางออกประชาชนเขามีทางออกที่เขาจะ มีสื่อสารหากันกลุ่มใครกลุ่มมันอยู่ในขณะนี้ นั้นรัฐบาล แม้ว่าจะเจาะข้อมูลเข้าไปในบางกลุ่มได้นะสอดแทรกเข้าไปไม่ได้กล่าวหานะ
ครับ
อาจจะมีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรพวกนี้ก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่สามารถเปลี่ยนอุดมการณ์ของนักประชาธิปไตยที่เขาฝังรากลึกไว้ก้นบึ้งของหัวใจของเขาได้แล้ว
ครับ
ทุกวันนี้แล้วนักศึกษาเนี่ยโอ้โหต้องยกนิ้วให้สองนิ้วเลยนะ
อืม
ตอนแรกเราถอดใจนะห้าสามห้าสี่นักศึกษาไปไหนนักศึกษาไปไหนทำไมหลับกันใช่ไหมฮะประชาธิปไตยกำลังจะหลุดมือนะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถูกย่ำยีนะแล้วก็กำลังจะหลุดมือไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะเผด็จการจะมาแล้วนะแต่ตอนนี้นักศึกษาลุกขึ้นมาไง
ครับ
เราก็เจอนักศึกษาตามมหาวิทยาลัยตามโรงเรียนเชื่อไหมเขามาคุยกับนักการเมือง เราชื่นใจไงว่ายังมีพลังเงียบอยู่อีกเยอะ
ครับ
นะที่ที่เขา สนใจใส่ใจการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง เรนคิดว่ารัฐบาลอย่าประมาทคนรุ่นใหม่
อืม
อย่าประมาทประชาชนว่าเรากล่อมเขานิดหน่อยก็ล้างสมองได้ดึงมาเป็นพวกได้ แต่ถ้าท่านทำดี ท่านดึงเข้ามาสู่ความดีของท่านทุกคนพร้อมไปกับท่าน
ครับ
ไม่มีใครปฏิเสธคนดีและทำดี แต่ถ้าท่านทำร้าย จะชิงชังและเกลียดชังตลอดกาลเลยค่ะแล้วก็คงไม่ไม่ไม่ให้อยู่ดีมีสุขอะ
ครับ
นะจะต้องมีการราวีกันสักอย่างหนึ่งนี่นี่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไปจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคนไทยเรายังรักคนดี รักษาคนดีกันช่วยกันรักษาคนดีทำดีรักษาคนดีไม่ใช่คนนี้ทำดีอิจฉาริษยาแล้วทุบทำลายเหมือนที่เกิดเหตุหลายๆเหตุหลายๆคนหลายๆองค์กรที่กำลังถูกกระทำอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีณวันนี้ เข้าใจว่าท่านเหนื่อย เข้าใจว่าท่านมาจาก สิ่งที่ส่งให้ท่านว่าต้องมาทำ จะจำใจหรือเต็มใจอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ จะลงจากหลังเสืออย่างที่คุณอนุสรณ์ว่านั้นนะคะท่านต้อง มีเวลาช่วงนี้ทำให้เต็มที่เลยเพื่อที่จะลงอย่างสง่างาม ลงแล้วค้างอยู่ในจิตใจของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยอยากเห็นประเทศชาติยั่งยืนและมั่นคงว่าท่านยังมีความดีนะ
ครับ
ท่านมาแก้ไขความขัดแย้งจริงๆ และท่านทำเปิดทางให้คนไทยนั้นได้สามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้วิจารณญาณของตัวเองเลือกผู้แทนราษฎรเลือกสสเลือกนายกรัฐมนตรีของตนเองแล้วก็กฎกติกาต่างๆก็มีความเป็นธรรม รับผิดชอบในหน้าที่ของใครของมันใครมีหน้าที่ตรงไปตรงมาแบบนั้นตรงนี้ข้าจะทำให้ท่านนั้นสง่างาม
ครับ
ค่ะ
นี่คือมุมมองอันแหลมคม ผ่านประสบการณ์ในหลายบริบททางการเมืองอันยาวนานนะครับฝากให้กับรัฐบาล ถ้าฟังความรอบด้าน ฟังเสียงของประชาชนจากทั่วทุกมุมของประเทศก็จะเป็นโอกาสนะครับให้ท่านมีเครื่องมือมีอุปกรณ์ในการช่วยคิดช่วยทำช่วยตัดสินใจ คำนี้ครับสนทนาเข้มข้นคนรู้จริงต้องขอกราบขอบพระคุณแขกเชิญทรงคุณค่าในค่ำนี้ท่านอดีตรัฐมนตรีลัดดาวัลย์วงศ์ศรีวงศ์ครับกราบขอบพระคุณครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนั้นคือสนทนาเข้มข้นคนรู้จริงในค่ำนี้ครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ